โจมซอยอีก
ตัวนี้มัน
ได้จากเปล่าละตุ
เอามา15ก็เบิ่งก่อน
15สิพออยู่บ่
ไม่เบิ่งก่อน
เป่าใหญ่เลย
ถูกใส่รถไอ้โจยค่ะขนาดเลย
มันก็เหลือว่ะ เราไง สอบไง
ได้พูดแล้วจากเป่าแล้วนะ
ค่อยเอา15โจยเอา10เอา5
เออ
แล้วบ่พอจะเอาน้ำมัน
โอ้บ่ให้โจย เจ้าคือบ่ให้ไอ้โจยถอยรถขึ้นไปรถ
จังว่าล่ะ
เอาไปเอาไว้นี่ก็ได้นี่ไว้
เอ๊ะคือบ่ถอยรถขึ้นแล้วด้วย
เอารถขึ้นมาวะ เยี่ยมยาก
โอ้ยบ่ถึงดอกเอ้ย
เหยียบรถแล้วพอเจลี่ก็เหยียบแล้วมันนี่
เอาก็ขึ้นไปเถอะนะ
ไม่ได้หอยรถมันบ่
เอ๊ะเอาขึ้นรถแล้วนะเมียเฮาเหรอพาเฮ็ดน่ะ
เออ <laughs> เออเอาให้อ้ายถอยขึ้นเลย โอ้เด้นี่ว่าซีดอนนะ
เออ
อ๋อ ได้ดินมาเพิ่มทุกคน ถอยได้บ่ละรถเราคันบักใหญ่ รถเราคันบักใหญ่สิถอยได้อยู่บ่ล่ะพี่น้อง เอาถอยไป อย่ามาไหม อย่าถอยเหยียบมารถบ่เป็นหยังนะบ้านเฮา
มาเลยมาเลยมาเลยบ้านเขาเองหรอกมามา
เราย่าน
มาโลดมาโลดมาโลด
<laughs> เราย่านเหรอ
มาโลดมาโลด มาโลดมาโลดเลย
<laughs>
โอเค
ขนลงวันนี้โอ้ง่ายคักบาทนี้
ง่ายคักนี่ นี่
มาหาได้ขนนักโอ้ยแล้วปล่อยให้อ้ายคอยแบกปูนมาพุ่นเนาะเจ้าก็ได้สิบอกเราขึ้นตั้งแต่คุอวยรถมาพุ่นก็บ่
ใครอยู่ในเบรกเป่าเดียว
เออปูนได้สันไผเป็นคนโยก
โอ้ย
เออ ค่อยว่าอันนั้นแทนที่สิบอกกันตั้งแต่พุ่นขี่รถขึ้นมาพุ่น คันเมียบ่ลงมาได้สนะ <laughs> นี่กดเดือนละเปล่าอย่างแล้ว เออพ่อบ้านคอยทุกคน
โอ้น้ำมันเข้าเนาะ
เออน้ำเข้าขี้ดิน
ตัวนี้แตก
สวยๆมื้อนี้อากาศดีดีเนาะ อากาศดีบ่ฮ้อน ค่อนข้างไปทางเย็นพุ่นนะ ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลย
พอบอก
ขอบใจเด้อไอ้โจยเอ้ย
เอา
คันรถเฮานี่บ่ได้ฮอดปีได้นี่ ยังได้แต่เทื่อละห้า เออคักตัวนี้มันบ่
เออสวมแล้วก็ครอบแล้วนะ
เอออันนี้ปูนคือเสียมาใส่ มันเสียมาใส่บอลมันแตก สีแดง บอลมันแตกอันนี้เห็นจังเฮ็ดกันไหมสิเฮ็ดตัวนี้ก่อน นี่ แตกปุ่นนะป้าทุกคน เป่าหนึ่งสองเป่าพออยู่บ่เนาะ
โอ้ยว่า
เนาะ
เฮ็ดสไตล์นี้บ่เฮ็ด เป็นบัวลอยบ่
ลูกชายลาค่อยสิมาซอยพอคนนะฮะ เตรียมสิเฮ็ดแล้วทุกคนเลยคน ลงดิน
แม่
12เป่าอ่ะคือ10เป่า
แม่ change shirt. I want that shirt.
หืม อ๋อแม่นบ่โอเคโอเคโอเค เออ บ่เห็น อย่าบอกเด้อ เพิ่นหันย่านแต่อันนั้นย่านแต่หมดก็สีดเอาแล้วเนาะเพราะว่า
ติดแล้ว
มันประหยัดก่อนเด้ บัดนี้เฮาซื้อดินโอ้ยเฮาพันให้เงินบ่หลายไปซื้อดิน
บ่จะปีนนะอะไรเนาะ อ๋อ
น้อง5 ดอนบอกลูก6 ดอน แม่นโอ้มันยังไงอยู่หมอ
บ่ล้ม บ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยังหรอกเฮาเอาน้ำใส่หลายเฮาเท่าตัวนี้
อืม
บ่นั่นก็นั่นดอก
ผู้สวยป่ะนี่ ผู้สวยเบิ่ง
เออนะ เย็นเลยนะอายุ
อืม โอ้ยผู้อยากซอยก็ได้เนาะ
เออ ได้เข้า
เจอกับออดี้ซอยกันผสมปูน
นั่งยากสีนั่งนี่
อันตักกันน้อยๆพอจะรีคือบ่ซื้อแนวตักมา
ฮะ
พอเจ้าคือบ่มาเฮ็ดพอ นี่นะใส่ตัวนี้แล้วนะ
ได้แล้ว
พูดเดียวเลย เอาแบบนี้พูดเดียว
จัดการเอาดิ
อ่ะ
เฮ็ดเลย
เฮ้ย
ทักทายสบายดีพี่น้องวันนี้วันหยุด เป็นวันครอบครัวพี่น้องวันนี้มาเฮ็ดงานหมู่มาซอยเนี่ย
สร้างมาซอยนะสร้างมาซอย
จ้างมาซอย ผสมปูนเตรียมถอกใส่นี่
ผสม เฮ้ย เอามันรุดวะ
Yeah.
ฉะนั้นเราเอานี้ตอบ
ทางเลยไอ้สิเดดี้ทางเลยทางลงเลยไม่ต้องออก
เออ
เออ ตอกให้มันจำด้วยนะเออ
เออ
บ่เหลียวพูดว่าไอ้
บอกเขาเอาตัดกันแล้วเขาให้ผมมันยังถึง
อืม
นี่ได้ เขาเอานี้ส่วนไทยกันได้
อือฮึ
ส่วนไทยกันนะ คือบ่พอสัก
ยานอยู่
งาน มันเป็นยั
<laughs> บ่พอแน่แล้วมันลึก
นทั้งลุ่มลงไปเนี่ยมันโกนลงไปนะ
อ่าฮะ
เนี่ยพอ
เออยามันแล้วจังควัดลง
ซื้อไปใหม่นะ
เอาทอกลงอีกไหมพอ ประวัติกันจะ
ลูกเอาไม่เอาดิ มันควรลูก
ขี้ง่ายเข้าดังลูก บอกลูกออกแม่มันเจอ
เอาขวดลง แล้วมาขอดเนี่ย ขอดนี่
ซอยยุงบ่พุ่น
แล้วที่แม่นั่นนั่นอีกนี่
แม่นบ่ มันมี19กับ29เราไปยืนเบิ่งยืนเบิ่งอยู่หั่น
บ่ แนวสีมังสดแล้วนั่น อันนี้มันเป็นโคนกับหินแล้ว
อ๋อ
แล้ว
เออจื้อแล้วว่าอะไรเด้ดิ
เอ๊ะส่งนี่
ถุงยัดเข้าในกระเป๋าอันนั้นกระเบ็ดล่ะ
เข้าใส่รถ
เออเฮ็ดคือไอ้โจ้ยเฮ็ดเมื่อกี้เนี่ย